ไกลแดนนาดอน ถิ่นคนปอนปอนจากบนนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้าใส่ ลบคำมิ่งด้วยแรงหัวใจ ไม่ยืนจับไม่ส่งเสียงวอนวอน สวัสดีจ้า หนูชื่อนางสาวกาญจน์ณัฏฐา ไชยวุฒิ ชื่อเล่นชื่อโอลีฟจ้า มาจากอำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น ก็ใหญ่มานำตากับยายนี่ล่ะค่ะ บางมื้อเราบ่มีข้าวที่สิกิน เราก็ต้องไปรับจ้างตัดอ้อย เกี่ยวข้าว เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หนูก็เฮ็ดมาเบิดแล้วล่ะค่ะ หนูจบ ม. หก บ่ได้เรียนต่อมหาลัย ก็ต้องมาเฮ็ดงานเก็บเงินก่อน หนูก็ได้ไปเฮ็ดผู้ช่วยพยาบาลเพื่อที่สิตั้งหลักในการก่อนที่สิเราสิไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรี เฮ็ดให้หนูได้เรียนช้าไปสองปี แต่ว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดให้หนูท้อถอยค่ะ เพราะว่าเรามาในสายงานนี้แล้ว หนูก็ตั้งใจที่สิเป็นพยาบาลวิชาชีพ ในระหว่างที่หนูรอที่จะสมัคร เอ่อ ปริญญาตรี หนูก็ได้เห็นในเว็บไซต์มันเด้งขึ้นมาว่ามีมูลนิธิกำลังใจที่เพิ่นสิให้ทุนสำหรับนักศึกษาแต่ละโครงการหลากหลายคณะ ซึ่งมันมีคณะที่หนูอยากที่สิเรียนก็คือคณะพยาบาล เฮ็ดให้หนูได้มีแรงฮึดสู้ว่า เอาล่ะ เราเข้าไปเรียนแล้ว เราต้องได้เรียน เราต้องได้ทุนการศึกษานี้ มันก็เฮ็ดให้หนูมีความมุ่งมั่นที่สิบ่ได้ย่อท้อต่อความลำบากต่างต่าง เฮ็ดมูลนิธิกำลังใจเฮ็ดให้หนูลบภาพจำในอดีตก็คือว่า แต่กี้เราข้าวสิกินก็บ่มี พอเราได้การช่วยเหลือจากมูลนิธิกำลังใจ เฮ็ดให้เราได้มีเงินใช้ในการเรียนการศึกษา สุดท้ายนี้หนูก็อยากขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน คนที่ท้อถอย คนที่คิดว่าชีวิตเราบ่มีทางเลือก ให้ทุกคนให้กำลังใจเจ้าของแล้วก็ต้องคิดว่ามันสิมีทางออกอยู่เสมอ อยากให้ทุกคนสู้เหมือนที่น้องโอลีฟสู้ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัว ญาติทุกคน รวมถึงเพื่อนเพื่อนพี่พี่ แล้วก็ที่สิขาดบ่ได้ก็คือทางคณะกรรมการของมูลนิธิกำลังใจ รวมถึงท่านประธาน ผู้เกี่ยวข้องทุกคน น้องโอลีฟก็ขอขอบคุณค่ะ